คอบ่าไหล่หลังบนตึง ไปดูท่ายืดกันค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดเซฟคลิปไว้ แล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ขวัญด้วยนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ
ให้เรานะคะ อยู่บนแมทคุกเข่าลงแบบนี้นะคะ วางมือไว้ด้านหน้าคล้ายๆกับท่า cat cow เลยค่ะ หายใจเข้าวาดแขนขวาขึ้น หายใจออกสอดแขนขวาไปใต้แขนซ้ายวางหูขวาแนบแมทเลยค่ะ ท่านี้นะคะให้เราดูที่สะโพก สะโพกของเราให้ปรับมาอยู่ตรงกึ่งกลางนะคะ ไม่เอ็นซ้ายเอ็นขวานะค้างท่าไว้ค่ะ 5 ลมหายใจ 5 4 3 2 และ 1 หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมา หายใจออกผ่อนคลาย สลับข้างนะคะ หายใจเข้าวาดแขนซ้ายขึ้น หายใจออกสอดแขนซ้ายลอดใต้แขนขวา